สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้เมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งเป็นการแข่งขันระหว่างทีมจองกวนจังเรสปาร์คสโมสรต้นสังกัดของเมกาวตี กับทีมไฮพาสเอ็กซ์เพรสเวย์สโมสรต้นสังกัดของโมเมธนชาก็มีสื่อได้ทำรายงานข่าวเอาไว้นะคะ ประเด็นที่ว่านักกีฬาคนไหนที่เป็นปัญหาของทาง High Pass Expressway นะคะ เพราะว่าในระยะหลังๆมาเนี่ยแม้ว่าก้าวเข้าสู่เลขที่หกแล้ว พัฒนาการของทาง High Pass ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นสักเท่าไหร่นะคะ และณเวลานี้โค้ชคิมจองมิน ซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทาง High Pass Expressway ได้พูดถึงมือเซตของทีม High Pass ค่ะ โค้ชบ่นเลยนะคะ แต่ต้องใช้คำว่าบ่นนะตอนนี้เข้าสู่เลขที่หกแล้วนะคะ ปรากฏว่าโค้ชได้พูดถึงมือเซตที่ชื่อว่าลียุนจองว่าความจริงนักกีฬาถ้าทำคะแนนได้มากกว่านี้จะมีโอกาสชนะได้ แต่เสียดายว่าผลงานของทีมเราทำได้ดีแค่เพียงเซตที่สามเท่านั้น แล้วโค้ชก็ยังพูดต่ออีกว่าผมไม่รู้นะว่าตอนนี้ลีจุนยองทำอะไรอยู่ ดูเหมือนว่าเขาจะทำในสิ่งที่ผมบอกว่าห้ามทำ ซึ่งตอนแรกเราคุยกันเยอะมาก ผมคุยกันกับเธอค่อนข้างบ่อย สิ่งไหนที่ผมบอกให้เธอทำ เธอกลับไม่ทำ ซึ่งผมเองก็ยังไม่เข้าใจในจุดนี้ และการแข่งขันในครั้งนี้ คู่ต่อสู้ของเราพยายามจะสกัดกั้นการโจมตีของเราตลอดเวลา ลียุนจองซึ่งเป็นมือเซตของทีม น่าจะเลือกจ่ายบอลให้หลากหลาย ผมรู้สึกว่านักกีฬาของเราทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร และโค้ชคิมนะคะก็ยังพูดต่ออีกว่าจองกวนจังเรสปาร์คนั้นใช้รูปแบบการแข่งขันที่รวดเร็วมาก ซึ่งคิมเซบินเป็นตัว เอ็ม บี หลักของทีม เป็นนักกีฬาที่ยังไม่มีประสบการณ์ ถือว่ามีประสบการณ์น้อยอยู่ เพราะอายุเธอเองก็ยังน้อยมันเป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะไล่ตามทันเกมของทางจองกวนจังเรสปาร์ค และดูเหมือนว่าคิมเซบินนั้นจะมีการอ่านเกมที่ค่อนข้างช้า ซึ่งทีมของเราต้องพยายามสกัดกั้นให้ดีกว่านี้ แต่นักกีฬาในทีมของเราก็ดูเหมือนว่ายังมีความสั่น หรือมีความกลัวกับอะไรบางอย่าง และดูประหม่าเวลาอยู่ในสนาม อาจเป็นเพราะว่านักกีฬาของเราอายุยังน้อย นี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของโค้ชคิมจองมินค่ะ ซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทีม High Pass Expressway พูดมาแบบนี้ก็ค่อนข้างดุเดือดนะคะ โค้ชก็พูดชื่อนักกีฬาออกออกมาเลยนะว่าลียุนจองแล้วก็คิมเซบินนั่นเองค่ะหลังจากนั้นสื่อของเกาหลีใต้เขาก็ได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้นะคะว่าในเกมการแข่งขันครั้งนี้บูคริกทำไป สามสิบสาม คะแนนค่ะ มีเปอร์เซ็นต์การโจมตีอยู่ที่ ห้าสิบสามจุ สองสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนธนชชาสุขสดทำไปได้เพียง แปด คะแนน ลีเยริมทำไปได้ เจ็ด คะแนน จองแซยังทำไป หก คะแนน แบยุนนาทำไปได้ ห้า คะแนน แล้วก็คิมเซบิน สอง คะแนนค่ะ ผู้เล่นโดยส่วนใหญ่ของทาง High Pass Expressway นั้นยังทำคะแนน สอง หลักไม่ได้ มีเพียงบูเคริกคนเดียวเท่านั้นที่ทำไปได้ สามสิบสาม คะแนน นั่นทำให้สื่อของเกาหลีใต้เขาก็เขียนรายงานข่าวต่ออีกนะคะว่ามันเป็นการกระจุกคะแนนไปที่บูคริกคนเดียว คือใช้งานเธอค่อนข้างหนักอะนะ เวลาที่เธอจะเอ่อเข้าตบเข้าตีเนี่ยบางทีสภาพร่างกายมันก็จะมีอาการเหนื่อยล้าบ้าง บางทีตบก็อาจจะไม่เด็ดขาดมากพอ นักกีฬาคนอื่นๆจำเป็นที่จะต้องเร่งสปีด แล้วก็พยายามที่จะเข้าหาบอลให้มากกว่านี้นั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะ โค้ชคิมจองมินก็ยังพูดถึงด้วยว่าในนัดต่อไปทางไฮพาสจะเจอกันกับฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์วันที่ หนึ่ง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูเหมือนว่าทีมไฮพาสจะเจอกับศึกหนักอย่างต่อเนื่อง โค้ชคิมก็พูดต่ออีกนะคะว่าผมได้บอกให้นักกีฬาของผมมีความใจเย็น แต่ไม่ใช่ใจเย็นมากจนเกินไป นักกีฬาต้องมีสมาธิ และต้องพยายามสร้างเกมให้มีความแตกต่างจากเดิม นักกีฬาที่ฝึกซ้อม และนักกีฬาที่ลงแข่งขันในสนามจริง ดูเหมือนมันเป็นหนังคนละม้วนเลย ผมอยากจะให้ลียุนจองพยายามปรับปรุงรูปแบบในการเล่นให้มากกว่านี้ นี่คือคำพูดของโค้ชคิมจองมินค่ะทุกคน ก็ค่อนข้างดุเดือดเลยนะคะ ที่บอกว่านักกีฬาในทีมของตัวเองนั้นน่ะ ตอนฝึกซ้อมเนี่ยโอ้โหดูดีมากนะคะ แต่พอลงสนามจริงก็ค่อนข้างจะไม่เป็นที่น่าประทับใจของโค้ชนั่นเองค่ะเอาละค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคะทีแรกต่ายก็นึกว่ามีกระแสออกมาว่าโมเมธนัชชาจะทำให้โค้ชคิมเนี่ยหงุดหงิดหรือเปล่า โค้ชจะว่าโมเมหรือเปล่า ไม่พอใจกับผลงานของโมเมหรือเปล่า ปรากฏว่าไม่ใช่นะคะ คือโค้ชจะจี้ไปทางลียุนจอง ซึ่งเป็นมือเซต แล้วก็ตัว เอ็ม บี คือคิมเซบินค่ะ ส่วนนักกีฬาคนอื่นๆ โค้ชก็จะพูดโดยรวมว่าจะต้องพยายามเข้าถึงบอลให้มากกว่านี้นั่นเองค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะ หากตายพูดผิดหรือแปลผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ